เป็นรถที่โคตรหล่อและหล่อมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ กับเจ้า Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า Clk สองสี่ศูนย์ เขาไม่ใช่ Clk สองสี่ศูนย์ ธรรมดานะครับ
ครับ
เขาแต่งเป็นตัว หกสาม หรือรหัส
เอ เอ็ม จี
หรือรหัส ซี หกสาม ถูกไหม
ซี หกสิบสาม
อ่า เอ เอ็มจี
เอเอ็มจี Black Series
ต้องมีคำว่า Black Series พ่วงท้ายนะ
ใช่ครับ
ถึงจะเป็นโป่งแบบนี้ ถ้าเป็น Clk หกสาม เอ เอ็ม จี อย่างเดียว โป่งเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ
โป่งมันจะใหญ่กว่าของเดิมขึ้นมาอีกนิดนึง
แค่โป่งก็ สองแสน กว่าบาทแล้ว เบิกจากนอก
ใช่ครับ
รถคันนี้เป็นสเปคอังกฤษ ล้ออีกเป็นแสน จานแต่งเบรกเบิกครบ เพราะฉะนั้นต้องดูรีวิวฉบับเต็มที่ช่อง YouTube Mega Moto นะครับในนั้นจะบรรยายไว้หมดว่าเขาแต่งอะไรมาบ้างที่หมดไป
ใช่ครับ
สี่แสน กว่า
ใช่
ส่วนเจ้าราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวครับ
จัดไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้นแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเอง
ถูกต้องครับ
ได้รถหล่อๆไปขับแล้ว
ใช่ครับ